ยี่สิบโดนไฟมันร้อนมันงอแบบนี้เลยทุกคนนะเนี่ยกลิ่นที่หอมที่สุดน่ะคือกลิ่นหอมของเงินนะทุกคนนะเยี่ยมตลาดแล้วก็เยี่ยมงานวัดนะทุกคนนะเมื่อคืนผมขายอยู่สาขางานวัดนะครับภาพรถตามที่เห็นนะทุกคนฮะเพิ่งตื่นมานะครับเมื่อคืนขายของมาถึงบ้านเกือบตีสองนะครับทุกคนฮะนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูยอดผมขายสองที่
เขาบอกว่า เยี่ยมนะ นะครับทุกคนนะ
นะครับเมื่อคืนขายตลาดแล้วก็งานวัดนะทุกคนนะ นะครับไม่เคยสนว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีนะสำหรับผมนะครับเหนื่อยนะครับเหนื่อยนะครับถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับทุกคนฮะนะครับ นะครับเหนื่อยอยู่นะครับ แต่ก็ทำยังไงได้ทุกคนเนาะนะครับในทุกสถานที่ถ้ามีที่ขายทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นงานวัด ถนนคนเดินนะครับขายข้างถนนผมขายหมดนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมมามาให้ดูยอดนะครับยังไม่ได้นับนะทุกคนนะยังไม่ได้นับนะครับสองเอี้ยมนะเอี้ยมตลาดแล้วก็เอี้ยมงานวัดนะทุกคนนะเมื่อคืนผมขายอยู่สาขางานวัดนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวผมเทให้ดูนะทุกคนนะนะครับ สองเอี้ยมเลยนะครับนี่ เดี๋ยวดูครับ นี่ เทรวมกันเลยนี่ นี่ นี่ครับ ไม่ต้องพูดถึงฮะทุกคนน่าดู นี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะนับให้ดูนะทุกคนนะเดี๋ยวจะนับให้ดูนะครับอุ้ยพี่เศรษฐกิจไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมไม่เคยสนนะครับเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีถึงขายมันได้น้อยก็ยังได้กำไรครับดีกว่าอยู่เฉยๆนะไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรนะทุกคนนะนะครับขายเข้าไปอย่าไปอายนะงานวัดผมก็ขายถนนคนเดินโอ้โหผมขายหมดอะถ้ามีบ้านศพได้เขาให้ขายผมขายนะครับที่มีคนนะทุกคนนะนี่นะครับเขาบอกว่ากลิ่นหอมที่สุดมันคือกลิ่นหอมของเงินนะทุกคนนะเนี่ยครับขายได้มากได้น้อยมันคือเงินหมดทุกอย่างนะทุกคนนะครับนี่เดี๋ยวผมมานับให้ดูนะครับเดี๋ยวเอาไปพันก่อนนี่ขายสองที่รวมกันนะทุกคนนะนะครับ ขายสองที่รวมกันทำไมใบร้อยมันเยอะจังเลยวะ นะครับ ขายสองที่รวมกันนะครับใบห้าร้อยมีใบเดียวครับนี่ นะครับอย่ารอให้พร้อมนะถ้ารอให้พร้อมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ทำนะครับทุกคนนะถ้ารอให้พร้อมไม่ได้ทำนะครับ มาเข้ามาไอ้นี่หน่อยสิ มาแม่มีไหนแม่มา มาเลยเออนั่นแหละ นี่ มา น้องสาวขายอีกที่หนึ่งแล้วผมก็ขายอีกที่หนึ่งนะทุกคนนะนะครับมาดูยอดกันว่า วันนี้จะได้เท่าไหร่นะทุกคนนะนะครับการค้าการขายมีวันขายดีและขายไม่ดีนะทุกคนนะนะครับไม่มีใครขายดีทุกวันหรอกนะครับนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยสนเศรษฐกิจนะครับโอ้ยเศรษฐกิจไม่ดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่สนนะครับผมมีหน้าที่ออกไปหาลูกค้าที่ไหนมีคนเยอะก็ลองขายดูนะทุกคนเนาะไม่ว่าท่านอยากขายอะไรนะนะครับ หมูปิ้งไหมหมูทอดไหมไก่ย่างไหมส้มตำไหมลองขายดูทุกคนนะ เดี๋ยวนี้หน้าร้อนก็ลองขายของหวานดูก็ได้นะครับทุกคนฮะนะครับเข้าไปศึกษาในช่อง YouTube นั่นนะครับ ค้นคว้าทดลองจนกว่าเราจะเจออาชีพที่ใช่อาชีพที่ชอบนะทุกคนนะนะครับลองดูนะครับทุกคนนะนะครับ ทำอะไรทำให้จริงจังนะครับอย่างเหยาะแยะนะครับทุกคนนะนะครับไม่ใช่ว่าทำสามวันเลิกละเจ็ดวันเลิกละเดือนหนึ่งเลิกละนะครับคนที่ประสบความสำเร็จเขาใช้ความอดทนนะครับทุกคนนะนะครับ มันไม่ได้ว่าทำวันสองวันแล้วมันจะสำเร็จนะครับมันก็มีเนาะทุกคนเนาะแต่มันมีอาจจะไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับ นะครับเข้าไปศึกษาดูนะครับ ว่าท่านอยากทำอาชีพไหนนะครับขายอะไรทุกคนเนาะ ผมจะบอกทริคให้อย่างหนึ่งคือเศรษฐีมันเริ่มต้นจากการขายหมดนะครับคนรวยนะครับนะครับ คนรวยไม่เอาเวลาไปให้ใครนะทุกคนนะครับนะครับอยากรวยก็ต้องหาธุรกิจทำกันเอาเองเนาะทุกคนเนาะนี่นะครับอาชีพเล็กๆทุกคนฮะนี่ครับขายงานวัดขายตลาดขายหมดทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าได้เท่าไหร่ โอ้ดูใบแบงค์ยี่สิบงอหมดเลยนะ ดูใบยี่สิบครับงอหมดเลย
โดนไฟเนาะ
โอ้โห โอ้โดนไฟเหรอ
เออแต่ว่ามันย่างเนาะ
โอ้ นี่แบงค์ยี่สิบโดนไฟมันร้อนมันงอแบบนี้เลยทุกคนฮะเนี่ยครับโดนไฟเตาย่างทุกคนดูนี่ โอ้โห เนี่ยครับเดี๋ยวมาลุ้นยอดกันนะครับว่าผมขายสองที่เนี่ยว่าได้เท่าไหร่นะครับที่เมื่อวานผมทำคลิปลงไว้นะทุกคนนะที่เมื่อวานผมทำคลิปลงไว้ นะครับว่าสองลังโฟมนะยอดหมื่นกว่าบาทนะทุกคนนะสองสามลังโฟมนะนะครับ นี่ โอ้ดูครับทุกคนฮะนะครับ ลองลงมือทำดูนะทุกคนนะนะครับแล้วท่านจะเจออาชีพที่ใช่อาชีพที่ชอบเองนะครับถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่รู้อ่ะนะครับทุกอาชีพนะอยากขายก๋วยเตี๋ยวไหมเล่นเลยลองเลยทุกคนฮะเงินเหรียญไม่เยอะนะครับ ลองดูฮะไม่ลองไม่รู้ครับ ขายไก่ย่างไหมทุกคนนะหมูปิ้งหน้าโรงเรียนไหมลองดูได้เลยครับทุกคนฮะทุกอาชีพเขาสอนไว้ในช่อง YouTube หมดแหละนะครับลองเข้าไปศึกษาดูนะครับว่าท่านจะ เอากับอาชีพไหนขออนุญาตไม่นับแบงค์ยี่สิบนะทุกคนนะมันนานเกินไปนะครับ เอาใบพันนี่แหละมา มาไอ้ตรงนี้มี หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้สี่พันแล้วนะครับตรงนี้สี่พันละเมื่อวานขายสองที่นะครับทุกคนนะผมขายงานวัดด้วยนะห้าพันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าพันขายงานวัดเนี่ยร้านเล็กๆเนี่ยที่คุณบอกว่ามันกิ๊กก๊อกนี่นะครับโอ้โหนะครับผมหาเงินจากงานวัดมาก็โอ้โหมากมายเลยนะครับทุกคนฮะนะครับนานมากนะเท่าไหร่แล้ววะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้า
หนึ่งหมื่นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันไอ้นี่ไม่ขอนับนะ นี่ก็โดยรวมก็น่าจะถึงพันอยู่มั้งเนี่ยประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะทุกคนนะเนี่ยครับ นะครับผมไม่เคยสนนะว่าใครจะมองผมยังไงทุกคนนะเป็นร้านกิ๊กก๊อกเป็นร้านเล็กๆขายแถวงานมรสพขายแถวตลาดแต่ผมขายสองที่นะตัวนี้ไม่ได้ขายที่เดียวนะครับน้องขายอีกที่ตลาดก็น่าจะได้อยู่มั้งประมาณห้าหกพันแล้วทุกคนนะแล้วก็มีงานวัดอีกงานวัดเมื่อวานนี้ได้เยอะอยู่นะนะครับห้าหกเจ็ดพันอยู่นะทุกคนเนาะ มีเงินโอนอีกเล็กน้อยทุกคนนะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับไม่มีเงินน้อยไม่คอยวาสนานะทุกคนนะนะครับอาชีพเล็กๆนะครับถึงมันไม่รวยมากมันก็สามารถเลี้ยงครอบครัวเราได้นะทุกคนเนาะนะครับถ้ามีเงินผมก็คงจะไม่มาขายปลาหมึกย่างหรอกฮะทุกคนฮะนะครับนะครับถ้ามีเงินเยอะผมก็คงจะไม่มาขายปลาหมึกย่างหรอกแต่ปลาหมึกย่างสำหรับผมเป็นธุรกิจที่ ทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นเราเลี้ยงครอบครัวผมได้นะทุกคนเนาะนะครับลองดูนะถ้าทุกท่านอยากทำอาชีพไหนนะทุกคนนะไม่จำเป็นว่าจะต้องสักแต่มาขายปลาหมึกย่างหรอกนะครับทุกท่านอยากทำอาชีพไหนที่มันเริ่มต้นตรงจริตกับเราลองดูได้เลยครับทุกคนนะนะครับเขาบอกว่ากลิ่นที่หอมที่สุดน่ะคือกลิ่นหอมของเงินนะทุกคนนะนะครับมันคือกลิ่นหอมของเงินนะครับเนี่ยครับไม่ได้เลี้ยงหัวเลี้ยงหางนะครับนี่นะครับนี่ครับผมเนี่ยได้แค่นี้ผมก็หยุดละนะครับ อาชีพค้าขายเนี่ยทุกคนฮะนะครับผมไม่เคยสนนะเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีนะครับที่ไหนมีคนนะ ถ้าเราลองดูว่ามันมีคนมีงานกลางค่ำกลางคืนนะผมขายหมดอะนะครับถ้าเขาขายให้ขายบ้านศพได้ผมก็จะขายนะครับถ้าคนเยอะนะครับเก็บไว้นี่ นี่มาเอาถุงมา หญิงไปเอาถุงมาใส่เงินไว้ดิ นี่ ครับก็เก็บไว้นะครับนี่ทุกคนฮะ อืม นี่เรียบร้อยให้ทุกคนฮะนะครับเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับใครที่อยากได้กำลังใจดีๆนะครับจากผู้ชายคนนี้นะทุกคนนะนะครับก็ กด ติดตามไว้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ